เขาบอกว่าทะเลชุมพรเนี่ย สวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่ครับ อยู่ที่ชุมพร คลื่นโคตรแรงเลย ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่า
แต่ว่าสถานที่สวยงามบางที่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับที่จะไปถึง
คือพวกผมไม่ได้จะฝืนอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าวันนี้ผมอยู่ชุมพรวันสุดท้าย คือถ้าไม่ไปวันนี้วันอื่นมันไปไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะก็คือต้องแบบ เลยต้องวัดอ่ะ ก็คือต้องต้องต้องลองเสี่ยงอ่ะ
และส่วนใหญ่คนที่ประมาทธรรมชาติเนี่ย ก็มักจะได้รับบทเรียนกันอยู่พอสมควรฮะ
ที่จะมา ดำน้ำที่เกาะร้านเป็ดที่ชุมพรแบบเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า พี่ที่ท่าเรือเขาบอกว่าคลื่นมันแรง แต่ว่ามีพายุเข้าฝนตกอะไรเงี้ย บอกเลยว่าอย่าฝืนดีกว่า <laughs> เพราะหลังจากที่แบบมรสุมมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณแบบสองถึงสามวันนะกว่าสภาพคลื่นกับ ใต้ทะเลมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอฝืนออกมาก็นะ เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เห็นรูแล้วไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
ตอนนี้เวลา ตีสามครึ่งนะครับ เรากำลัง จะตื่น ไป <laughs> ขึ้นดอยตาปังกัน จริงๆตอนแรกตื่นตั้งแต่ตีสามแล้วแต่ว่า ฝนแม่งตกก็เลยจะนอนต่อ นอนไปนอนมาไอ้เหี้ยเสือกหยุด ก็เลยลังเลลังเลว่าแบบจะไปดีไม่ดี สุดท้ายแม่งมาตัดสินใจได้ตอนจะตีสี่เหี้ย ไปก็ไปเหี้ยเอ้ย อาบน้ำก่อน
ไม่ตกแล้ว
เหี้ย
ไม่มันผ่านได้แค่สิบสี่สิบกว่าโลก่อน intersection
ตอนนี้เรา กำลัง อยู่บนรถนะครับ on the way ไปที่ดอยตาปัง ออกจากโรงแรมประมาณตีสี่ครึ่ง ต้องไปถึงตีนดอยประมาณตีห้าครึ่ง แต่ฝนแม่งกลับมาตกอีกแล้วอะ ระหว่างทางที่เราขับรถไปเนี่ย
หยุดแล้ว
แล้วก็หยุดอีกแล้ว เชี่ยคือตอนนี้ไม่รู้แล้วอะว่าแบบ จะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงเนี่ยพวกจะได้ขึ้นดอยไหมหรือแม่งเสียเที่ยวสัสๆช่างแม่งไปลุ้นระดับหน้าแล้วตอนนี้
เอ้าหนักอีกแล้ว เอ้าหนักสัตว์เลยทีนี้ ดีเว้ย อยาก adventure ครับ
ไอ้เหี้ยดาบหน้าสัสๆอะ ภาวนาตลอดอะว่าไอ้เหี้ย
เออมันเป็นคลิปเลยไว้เย้ย
เจ็ดโลถึงแล้วครับ
แบบไหม
ลืมบอกเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะ หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมมาชุมพรแล้วมาขึ้นดอย มีดอยด้วยเหรอ จริงๆมีนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู
ฝนตก เพชร
เพชรนั่งถือนะ
มึงต้องนั่งเก้าอี้แดงแล้ว
ไปนั่งหน้าแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
นี่ไงนั่งตรงนี้ตรงนี้นั่งได้เนี่ย อ้าวแล้วรถ เว้ยสัตว์หันหน้าทางนี้ดิเหี้ยหนาวของจริง ไอ้เหี้ย
อ่า
กำลังดีเพียน นี่ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์หนาวเจ็ดแม่ใส่ขาสั้น ตุนมัน
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกระบะพี่เขาขึ้นไปนะครับ เขาบอกว่าประมาณ สิบห้า นาทีน่าจะถึงยอดดอย แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าตกมาช่วงอาทิตย์ที่ผมมาคือมรสุมมันเข้านะ มันตกมาทั้งอาทิตย์เลย แต่ถ้า ขึ้นไปแล้วฝนไม่ตก เขาบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้เห็นทะเลหมอก เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไอ้เหี้ยเอ้ย ต้นไม้ เจ็ดแม่
เก็บแต้ม
เหี้ย โว้ยเอ้ย
เฮ้ยแต่เริ่มแล้วอะ ของจริงนะ
<laughs> นี่ไงล่ะมึง
เหนียว เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยของจริงว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหล่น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 
คือ ดอยที่พวกผมมาขึ้นเนี่ยเมื่อกี้บอกชื่อไปแล้วชื่อว่าดอยตาปังนะครับ เขาเนี่ยไม่อนุญาตให้เรา เอารถขึ้นมาเองนะ
เป็นเล่นเกม
นอกจากว่าเรามีรถ โฟร์ wheel แบบเอ่อแรงดีจริงๆนะเขาถึงจะอนุญาตให้เอาขึ้นนะครับ คือผมว่าเมื่อก่อนนะคงเขาคงให้นักท่องเที่ยวขับรถขึ้นมาเองแหละ แต่ว่า น่าจะติดลมติดอะไรกันเยอะ แล้วก็ต้องมาช่วยกัน เขาก็เลยเหมือนแบบห้ามไปเลยทีนี้ เจ็ดแม่ดูไอ้เหี้ยโคตรชันเลยไอ้เหี้ย
ไม่ โอ้โห
ขึ้นรถมาจากจุด ตีนดอยนะครับ ขึ้นมาถึงยอด ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที ตอนนี้หกโมงสิบห้าแล้วนะครับ แต่ว่าที่บอกไปเมื่อกี้ตอนนั่งรถนะ คือเรามาช่วงหน้ามรสุม เพราะฉะนั้นนะคือฝนมันตกทุกวันเลย แล้วก็เมฆมันครึ้มมาก คือตอนนี้ยังมืดอยู่เลยอ่ะ แล้วก็ยัง มองไม่เห็น <laughs> วี่แววของ วิวพระอาทิตย์ขึ้นเท่าไหร่ หลายคนงงว่าทำไมมาถึงชุมพรแล้ว มาขึ้นดอย ชุมพรมีดอยด้วยเหรอ มีนะครับ จริงๆดอยนี่ดังมากนะ แล้วก็คนมาเที่ยวกันสัก สักระยะหนึ่งแล้วนะ สามสี่ ปีที่แล้วก็เริ่มมีคนมาเที่ยวแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีผมเพิ่งไปเห็นในอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับว่า เมฆก้อนนั้นน่ะ ดูนะ เมฆก้อนนั้นเนี่ยมันจะหายไปไหม
ถ้าหายไปนี่ก็ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เออ นี่มีอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาทำไว้นี่ไว้ให้ด้วยนะ เหมือนเป็นบันไดแล้วก็ เอ่อ เดินขึ้นไปแล้วก็เป็นซุ้มประตูนะครับเนี่ย เพื่อที่จะแบบมองวิวไปเป็นแบบวิวพระอาทิตย์ขึ้นตรงนั้นพอดี เฮียสวยมาก เดินเข้ามาด้านในของจุดกางเต็นท์หน่อย มันจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นระเบียงยื่นออกไปนะครับ เพื่อให้ถ่ายวิว เนี่ยตรงนี้สวยมาก คือด้วยแสงด้วยอะไรด้วยอะระเบียงตรงนี้โคตรสวยเลยอะ ครับ จุดชมวิวลานลมโชย เออ ป้ายจุดชมวิวมันต้องเป็นอย่างนี้ ไอ้เหี้ยไม่ใช่แบบแผ่นโฟมสีๆ ไม่เอา นี่ต้องงี้สวยงาม เมื่อกี้ถามพี่เขานะครับ ถ้าอยากจะขึ้นมาเนี่ยเขาแนะนำว่ามาตอนเช้าดีกว่า แต่ว่า อ่า ต้องมาถึงตีนดอยประมาณตีห้าครึ่ง แล้วก็ขึ้นมา คือแสงมันจะสวยกว่าแหละ เพราะว่า ตรงเนี้ยพระอาทิตย์มันจะขึ้นด้านหน้าของบริเวณลานชมวิวไง ถ้าเกิดมาพระมาพระอาทิตย์ตกมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะแบบ ไม่ได้มุมที่มันพอดีเป๊ะกับลานชมวิว ตอนนี้เมฆกับหมอกเริ่มน้อยลงแล้วครับ ทำให้เราเห็น ภูเขาด้านหน้าของจุดชมวิวนะ เดี๋ยวพาไปดู แล้วมีไฟตรงแบบ เหมือนจะเป็น บ้านชาวบ้านปะ โคตรสวยเลยอะ เออ ครับ ไอ้เขาตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรอะพี่สามลูกนั้นอะ
เขตตำบลหมู่บ้านน้ำรอด
หมู่บ้านน้ำลอดอ๋อ
ครับผม
แล้วก็เป็นภูเขาที่อยู่ในหมู่บ้านของเขา
ครับผม
เฮ้ยสวยมากเลยอะ
แล้วไปฝั่งโน้นที่เห็นไกลๆโน้นมันจะเป็นแถวน้ำชนนะ อยู่ตำบลเขตตำบลทุ่งยาง
เรียบร้อยอยู่วันนี้กันประมาณสองชั่วโมงนะครับ สุดท้ายไม่ได้ช็อตพระอาทิตย์ขึ้นนะ แต่ว่า ได้เห็นช็อตอื่นที่ผมว่าก็สวยไม่แพ้กันนะ หมู่บ้านน้ำลอด ผมว่าสวยไม่แพ้กัน น่าจะเผลอๆอาจจะสวยกว่ามุมพระอาทิตย์ขึ้นอีกนะฮะ ถือว่าคุ้มละ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้มา นั่งอยู่โรงแรมแล้วนะฮะ กลับมาตั้งหลักก่อน คือตอนนี้ปัญหาหลักๆของเราก็คือจริงๆทริปนี้เราตั้งใจจะไป เกาะร้านเป็ดนะฮะ จะไปทะเลชุมพรสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าเกาะร้านเป็ดเนี่ยปะการังสวยแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอฉลามวาฬด้วย แต่ทีนี้คือช่วงที่เรามาคือเป็นช่วงของมรสุมมันเข้าพอดีอ่ะ ฝนมันตกแทบทุกวันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการออกไป เที่ยวทะเลอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะว่าคลื่นมันแรง ฝนตกนะฮะ แล้วก็เรือเขาก็ไม่ออก ตอนนี้ก็เลยโทรคุยกับพี่คนที่ดูแลเรื่องเรือเรื่องทัวร์ให้เราอยู่นะครับ ว่า พรุ่งนี้จะสามารถออกได้ไหมนะฮะ ก็ ลุ้นอยู่ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตกับพี่ที่ท่าเรือเขาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ว่าสภาพอากาศ สภาพคลื่นเนี่ยเราสามารถออกเรือได้ไหมก็ถ้ามันออกเรือไม่ได้จริงๆก็นี่ก็เป็นการปิดคลิปเลยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าถ้า สามารถออกเรือได้พรุ่งนี้เช้า ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ เกาะร้านเป็ดเลยครับ เกาะล้านเป็ดเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจังหวัดชุมพรเลยก็ว่าได้นะครับ ยิ่งถ้าใครก็ตามที่เป็นสายดำน้ำเนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงฮะ ปกติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีในการมานะครับ น้ำเนี่ยจะใสมากนะครับปะการังก็เยอะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยเป็นกรณีที่อากาศปกตินะครับ สำหรับทริปเราเนี่ยคือมาช่วงพายุเข้าเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะย้อนภาพให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันทุลักทุเลแค่ไหน ตอนนี้ เดย์ สามครับ เรากำลัง เดินทางไปท่าเรือทุ่งมหาเพื่อไป ออกเรือไปเกาะร้านเป็ดร้านไก่ครับ
ไม่ถ่ายแล้วก็
แต่อยากให้ดูสภาพอากาศนิดนึง
ถ่ายเบาๆแล้ว
ให้สังเกตเม็ดฝนที่หน้ากระจก
มึงดูเมฆข้างบนดิ
ที่จะต้องฝืนขนาดไหน ทริปนี้ ร้อนนะ สวัสดีครับที่คุยกับพี่นิวไว้ครับอันนี้คือไปกับพี่ป่ะครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อโอเค
กำลังรอรับอยู่
อันนี้จอด จอด เฮียเต็มคอมือแล้ว
ใช่ใช่กูเอาตังค์ด้วยกูต้องการให้แม่งโบกให้หน่อย
ที่กรุ๊ปผมน่าจะ ในรอบกรุ๊ปแรกในรอบสามวันเลยป่ะเนี่ยพี่ แต่พี่ว่าวันนี้เราจะไปถึงเกาะร้านเป็ดได้ไหมครับ
ก็อาจจะไปถึงนะครับอาจจะไปถึงแต่ว่า อาจจะลงน้ำดำน้ำอาจจะไม่ ถ้าว่ายน้ำเก่งอ่ะก็ลงได้อยู่ครับ <laughs> เพราะว่าดูแล้วว่ามันอาจจะมีคลื่นนะครับ
ไอเพชรว่ายน้ำเก่งปะวะ
เก่ง มึงดูกล้ามแขนดิ
ครับ ตอนนี้มาอยู่ตรง คลองน้ำก่อยที่เป็น ท่าเรือแล้วนะครับ เรียกว่าหาทำสุดๆอะจังหวะเนี้ย เพราะว่า ฝนน่ะ มันเมื่อเช้าก็ตกนะครับพายุ เข้าตั้งแต่เมื่อสามวันที่แล้ว เพิ่งหยุดไปเมื่อวาน ปกติไม่มีใครเข้ามาแล้วเนี่ย ตอนนี้เรือเรากำลังจะออกแล้วนะครับ อย่างที่พี่เอสบอกเราเลยเมื่อกี้คือ ตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเราจะไปถึงเกาะร้านเป็ดร้านไก่หรือเปล่า เพราะว่าพายุมันเพิ่งออกไปแล้วคลื่นมันแรงมาก แต่พี่เอสบอกจะพยายาม อยากให้ไปถึงเกาะร้านเป็ดร้านไก่ให้ได้นะฮะ ไปได้ก็ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไร ถือว่าไปชมทะเลชุมพรชิวๆแล้วกัน แต่เชื่อผมผมว่าได้ ไป
นี่เรากำลังวิ่งเรือออกจากปากคลอง ปากคลองอ่าวทุ่งมหากำลังจะออกไปดูคลื่น ที่หัวเกาะ ว่าจะไปได้หรือเปล่า ครับ
พี่ยูทูบเบอร์ป่ะเนี่ยพี่
อ๋อ ครับทะเลตอนนี้มันก็เป็นหน้ามรสุมปลายๆนะครับ มันจะมีลมมีคลื่นปะปนกัน ครับ
อืม
บางเป็นบางช่วงบางวันก็ลมดีบางวันก็มีลมนิดหน่อยมีคลื่น
อย่างวันหนึ่งพี่ออกกี่รอบอะช่วงช่วง high season นะ
ที่เนี่ยส่วนมากจะออกได้รอบเดียวนะครับ เพราะว่าอากาศมันจะน้ำจะใสช่วงเช้า
อย่างนี้สมมติถ้าเทียบเป็นแบบ เปอร์เซ็นต์นะพี่พี่ออกสิบรอบเนี่ยนักท่องเที่ยวเจอฉลามวาฬ
ก็ประมาณประมาณสองรอบครับถึงรอบครับ
จริงเหรอยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหรอพี่โอกาสเจอเหรอ
ครับประมาณนั้นเลย
โอ้
แต่ว่าเจอเจอได้ตลอดทั้งปีนะ แต่ว่าช่วงจังหวะที่ว่าอากาศดี
อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเกาะร้านเป็ด เห็นไหมริบๆเลย อ่าเมื่อกี้ที่คุยกับพี่เอสอะเขาบอกว่ามีโอกาสประมาณแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาที่เกาะร้านเป็ดอะที่จะเจอฉลามวาฬแต่ผมว่า ว้า แต่ผมว่าเราเนี่ยไม่น่าจะได้เจอหรอกเพราะว่า ฝนมันเพิ่งหยุดตกอะแล้วก็พายุเพิ่งเพิ่งหมดไปเมื่อวาน แต่ก็ไม่แน่ครับถ้าเราโชคดี เยี่ยมมันสัตว์อะ ถึงแล้ว หลังจากที่ ฝ่าคลื่นกันมา ประมาณเกือบชั่วโมงได้ครับ ถึงแล้วฮะ อ๋อนี่ไงอันนั้นคือเป็นเป็นรู เป็นรูนะครับที่เขาบอกว่าคนชอบมาแบบ ชอบมาว่ายลอดกันอะคือรูตรงนั้นนะ ใช่ไหม ปกติเขาลงกันตรงไหนอะพี่ ไอ เขาบอกว่าเกาะร้านเป็ดเนี่ย ใครมาต้องไปลอดถ้ำ ถ้ำระหว่างเขาครับ แต่ตอนนี้คือ คลื่นแม่งแรงมาก คือใส่ชูชีพเนี่ยก็เหมือนจะโดนพัดอยู่ตลอดอะ
นี่มันวัด
คืออย่างที่ผมบอก
วัดข้าง
พายุเพิ่งเข้า ฝนตกเมื่อเช้า ลองดูน้ำดิ คือน้ำขุ่นแบบโอ้โห สุดตีน
มันไหวเหรอวะคลื่นมันแรงมากเลย
เออคลื่นแม่งโคตรแรง
แล้วก็ว่ายไม่ต้องดำดิ
ไอ้เหี้ยมันหนักมากด้วยใกล้ๆอ่ะ
คือตอนนี้ดำดูปะการังน่าจะไม่เห็นแน่นอนนะฮะ
ไม่เห็นที่อะไรเลย
แต่ไหนๆมาแล้วนะ ขอไปลอดช่องหน่อยแล้วกัน เหี้ยแต่จะว่ายไปยังไงเนี่ย
เหี้ยไม่มีทางถึงเว้ย
ดูดิ
เหียนยังว่ายไม่ถึงเลย
ไอ้เหี้ยจะว่ายเข้าไปยังไงวะ ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะถึงก่อนเนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วบอกว่าคุณจะได้แต่ไม่เห็น
ไม่เห็นที่อะไรเลย
ว้าว
ไอ้เหี้ย
คือตอนนี้
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ว่ายมาประมาณสามนาที
กูเหนื่อย
ไม่ใกล้ขึ้นเลย เฮ้ย
กูไปแล้ว
เหี้ยน้ำแม่ง
มาเร็ว
คลื่นแรงสัส
เหี้ยมันเหนื่อย
ตีขามา
เอ้ยอย่างน้อยต้องได้ achievement หนึ่งไอ้เหี้ย
แรงไอ้เพชรท่านี้ท่านี้ไปเร็ว
เหี้ยอยากให้ดูคลื่น
ลงมาทำครัวอะไรกันครับเนี่ย
เมียน
ว่ายก็ไม่ไป
ไปกูรอดแล้วกูได้เหมียนแล้ว ต้องช่วยกันว่ะ ไอ้ที่พวกเราเหมือนกำลังเอาตัวรอดกลางทะเลเลยว่ะ
ว่าบอกพี่เขาไม่ลง
ทำไมกูรู้สึกว่ามันไม่ขยับไปเลยวะ
มันไม่มันไม่มีทางไปอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แต่เรือแม่งไกลออกไปเลย
เฮ้ยลุงลุงไอ้เหี้ย ปรากฏทิ้งเราไว้นี่ไอ้เหี้ย
เขาชิ่งไอ้เหี้ยปล้นของเรา
ตายนะครับ บอกเลย
ไอ้เหี้ยยังไม่เห็นรูเลย
นั่นไงเหมียน อีกนิดเดียวเห็นแล้ว เห็นรูแล้วไอ้เหี้ยนิดเดียว สรุปว่า ยอมแพ้ฮะ ไม่ไหว ว่ายไม่ไปจริงๆพยายามแล้วประมาณ เกือบยี่สิบนาที คือคลื่นมันแรงมากอ่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะลงไปว่ายแต่แรกอยู่แล้วล่ะ จะอ้วกอะตอนนี้
มันเลอะขนาดนี้เนี่ย
คือตอนนี้ดูจากสภาพแล้วแบบ เมาเรือกันหมดนะฮะ ก่อนขึ้นฝั่งเลยเดี๋ยวแวะพักที่ เกาะ เวียงก่อน พี่เขาจอดพักให้เขาเห็นสภาพเราไม่ไหวครับ เมาเรือมาก เออ นี่นะครับด้านหลัง เกาะเวียงนะ มีหาดส่วนตัว
ไปข้างหนอไม่แรงแล้ว
แต่ว่าปกติเขาไม่ค่อยมาเกาะนี้เท่าไหร่คือแบบเพราะว่าดำน้ำดำน้ำไม่เห็นนะเกาะนี้ถ้าแบบ
มันเดียวข้างล่าง มันก่อลานนี้เบา
อันนี้ไม่มีปะการัง
ฝั่งนี้อ่ะพี่พี่ก็บอกมันไม่มี
ครับ ครับฝั่งนี้
เออมันมีมังโง่คนนะเดียวอ่ะ
ปะการังแต่ว่า เอาไว้แบบจอดพักใช่ไหมพี่
ครับเอามาพักมาเที่ยวมาเดิน
จอดพัก
โง่คนก็ขี้
เล่น
มาเดินหาด
แตกแล้ว
มาเดินให้หายเมาครับ
เล่นๆหรือว่าใครที่แบบเมาเรือแบบเราเงี้ยเออมาจอดพักก่อนครึ่งทาง เมาจริงไอสัตว์โคตรเมาเลยนะ
ทำหลังคาด้วยนะหลังคามันทำที่นอนเนาะ
บอกเลยนะฮะว่าใครที่จะมา ดำน้ำที่เกาะร้านเป็ดที่ชุมพรแบบเราเนี่ย ถ้าเกิดว่า พี่ที่ท่าเรือเขาบอกว่าคลื่นมันแรง หรือว่ามีพายุเข้าฝนตกอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าวันที่เราออกเนี่ยฝนมันอาจจะไม่ได้ตกนะ
ถ้าไปตรงนู้นมันจะเป็นทรายแล้วถ้าอยู่ใกล้ๆมันจะเป็นโซนเล็กไงมันจะมี
มันแบบอาจจะแบบเพิ่งตก หมดไปอะไรเงี้ย บอกเลยว่าอย่าฝืนดีกว่า <laughs> เพราะหลังจากที่แบบมรสุมมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณแบบสองถึงสามวันนะกว่าสภาพคลื่นกับ ใต้ทะเลมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม คือพอฝืนออกมาอย่างนี้ก็ ไปดำน้ำก็ไม่เห็นอะไรนะฮะคลื่นก็เหี้ยโคตรแรง
ไปได้เดี๋ยวกัน
จะอ้วกอีกเมาเรืออีก ทุกอย่าง
ฮะ ไม่ว่าถ้าว่าซับผืนก็ได้
อันนี้แม่ง ฟิลนี่ยิ่งกว่าเกาะร้างที่สัตหีบอีก อันนั้นยังเป็นอ่าวสัตหีบไง อันนี้อ่าวไทยฮะ ก็ยังชั่วหน่อยนะที่มีเกาะตรงนี้ให้เราพักแบบ แก้เมาเรือ ไม่งั้นฝืนนั่งไปถึงนู่นนะตาย เจ็ดเค เนี่ยตอนนี้เราเจอผู้ประสบภัยนะครับ น่าจะเรือคว่ำมา ประมาณสองวันละ
คืออันเนี้ยคืออาการขาดน้ำ
อืม มีอาการอ่อนเพลียสองคนและน่าจะสาหัสหนึ่งคน สรุปทริปชุมพรสามวันสองคืนนะครับก็ ที่เที่ยวตามที่เห็นเลย เฟลบ้างดีบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเฟลนะทริปนี้ ก็เอาเป็นว่าสนุกสนานครับตามสภาพไปเรียวๆนะ ได้ภาพบ้างไม่ได้ภาพบ้างเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอไป นั่งพักบนฝั่งให้หายเมาเรือก่อน เจอกันครับ